ฟิลเลอร์เนี่ยมีของปลอมไหมครับ
มีตั้งแต่ปลอมปลอมยันปลอมมากปลอมน้อยวิธีเช็คฟิลเลอร์ปลอมอันแรกเลยก็คือเอาตัวที่ไม่ใช่ฟิลเลอร์แล้วมาบอกคนไข้ว่าเป็นฟิลเลอร์พวกนี้จะเจอในงานใต้ดินไม่รู้แหละอะไรก็ได้เอามาอยู่ในเข็มฉีดยาแล้วดูใสๆหน่อยแล้วบอกคนไข้ว่าเป็นฟิลเลอร์ซึ่งเคยเจอมาเลยก็คือใส่ไส้ในไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะกอกก็มีถ้าเป็นฟิลเลอร์ที่เป็นมาตรฐานจริงๆเนี่ยฟิลเลอร์ต่ออันเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจมีกล่องของมันเองถูกต้องเลยงั้นถ้ามาเป็น syringe เฉยๆแบบนี้ให้ระวังเขาเรียกว่าปลอมขั้นเทพคือปลอมน่าเกลียดสุดท้ายก็คือฉีดน้ำมันมะกอกมาขายซีซีแล้วเป็นพันด้วยคนไข้บอกมาแล้วเจ็บใจแล้วต้องมาแก้เหมือนงานใต้ดินเลยส่วนฟิลเลอร์สองก็จะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าฟิลเลอร์ปลอมที่ไม่ได้มีอย.ฟิลเลอร์ปลอมฟิลเลอร์หิ้วฟิลเลอร์หิ้วเนี่ยมีข้อไม่ดียังไงเราไม่รู้ว่าตัวเนี้ยไม่ได้มีกระบวนการการตรวจสอบคุณภาพว่าฟิลเลอร์เนี้ยถูกต้องไหมมีการตรวจคุณภาพก่อนไหมดูข้างนอกดูคล้ายเลยแต่มันจะมีลักษณะเฉพาะของมันเองเช่นไม่มีเอกสารตัวอย.ที่ข้างกล่องบางยี่ห้อก็จะมีตัวให้สแกนเลยด้วยว่าฟิลเลอร์เนี้ยเนี่ยเป็นของแท้ไหมให้ระวังพวกนี้จะเจอในคลินิกดูแล้วราคาต่ำมากๆข้อดีของฟิลเลอร์ที่ปัจจุบันนิยมขึ้นคือเวลาฉีดทำเนี่ยกับแก้ไขมันฉีดง่ายเพราะว่าฟิลเลอร์มันมีตัวละลายเกิดปัญหาฉีดละลายได้เวลาเจอฟิลเลอร์ปลอมมันจะเจอปัญหาคือมันละลายไม่ออกละลายแล้วไม่หายมันแก้ไม่ได้ต้องมาผ่าตัดแก้ซึ่งยุ่งยากอันนี้เขาเรียกว่าปลอม step สองกรณีของปลอมสอดไส้ไปแอบซื้อกล่องอย.มาแต่ไส้ในเป็นฟิลเลอร์ตัวที่เป็นหิ้วเอากล่องมาเหมือนใช่แต่ไส้ในไม่ใช่สุดท้ายถ้าจะเช็คก็คือจริงๆฟิลเลอร์นะเปิดออกมาจากกล่องมันมีเลขอย.ตรวจเช็คได้ทุกคลินิกถ้าจริงใจพอต้องให้เช็คได้ขอดูได้เลยครับกล่องฟิลเลอร์ยี่ห้ออะไรมีเลขอย.ไหมอยากเตือนให้เข้าใจหลายๆคนทำมาแล้วพังทำมาแล้วพอเจอปัญหาเรื่องฟิลเลอร์ปลอมเนี่ยจะได้เตือนไว้ฟิลเลอร์เลือกให้ดีเลือกให้โดนครับ